สวัสดีค่ะ รู้ก่อน ป้องกันได้ รักษาทัน โรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ
ข้อเข่าคือส่วนสำคัญที่รับน้ำหนักและช่วยให้เราเคลื่อนไหวได้คล่องตัว สาเหตุเกิดจากกระดูกป่านสึกหรอจนกระดูกเสียดสีกันทำให้ปวดและอักเสบ ปัจจัยเสี่ยง อายุที่มากขึ้นและน้ำหนักตัวที่เกินเกณฑ์คือตัวการหลัก พฤติกรรมเร่งเสื่อม การนั่งยอง พับเพียบ หรือขึ้นบันไดบ่อยๆ ทำร้ายเข่าโดยไม่รู้ตัว สัญญาณเตือน มีเสียงดังในข้อ ปวดเสียวเมื่อขยับ หรือเข่าฝืดตึงหลังตื่นนอน ผลกระทบ หากปล่อยไว้ เข่าจะผิดรูป ขาโก่ง และใช้ชีวิตลำบากในระยะยาว การตรวจวินิจฉัย แพทย์จะเช็คประวัติ ตรวจร่างกาย และใช้เอ็กซเรย์เพื่อยืนยัน วิธีรักษา เน้นคุมน้ำหนักและทำกายภาพบำบัด เพื่อลดภาระของข้อเข่า การบริหาร ฝึกกล้ามเนื้อรอบเข่าให้แข็งแรง เพื่อช่วยพยุงข้อต่อให้มั่นคง เคล็ดลับสุขภาพ คุมน้ำหนัก เลี่ยงท่าเสี่ยง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อเข่าที่แข็งแรง
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life.